หุยพี่เป๊ก
หืม
ตัวมีอยู่ไม่กี่คืบเอง
คืบเดียวเหรอ
เออ
งั้นยืนขอยืนโอเคยืนยืนยืนโอ้ยืนโอ้โหขอนั่ง
ไอออก
<laughs> โอเค ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
แล้วกด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ
กิ้ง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 
โอ้ยนั่งหรือยืนก็ไม่ดีขึ้นเลยอ่ะลองยืนปอเตี้ยสิเรานั่งเอานะคะแต่ว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญใช่ไหมคะคุณบูม
อ่ะลองยืน อ่ะนั่งนั่ง ยุคนี้สมัยนี้นะคะเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยนะคะก็ต้องคุ้มค่าคุ้มราคาแต่เวลาจะหาของคุ้มๆเนี่ยนะคะที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีคุณภาพด้วยเพราะจะถูกอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะคะคุณภาพเนี่ยก็สำคัญแบบสุดๆเลยนะคะวันนี้บูมีหนึ่งคนนะคะที่เรียกได้ว่าคุ้มคุณภาพดีแล้วก็เชื่อถือได้นะคะต้อนรับเลยดีกว่าพี่ปอภาคภูมิค่ะ
สวัสดีครับบูมครับสวัสดีพี่ดิงครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
แล้วสวัสดีแฟนรายการ
ะ
ะ
คุยแซ่บโชว์ครับใครดูน้องเบสค้างมาอยู่เนาะปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงแล้วอีกไม่กี่นาทีต้องใช้คำว่าไม่กี่นาทีหวยจะออกแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ่าลุ้นนะลุ้นนะค่ะ
ใครลุ้นตัวเลขอยู่ลุ้นกันนะวันนี้ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ตรงกับวันตัวเลขเนาะแล้ววันนี้เป็นโปรวันหวยออกแบบพอดิบพอดีเลยวัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี้ใครลุ้นหวยอีกใช้คำว่าอีกไม่กี่นาที
ตอนนี้ว่าลุ้นหวยไม่ต้องไปลุ้นหรอกลุ้นซื้อของดีๆ
ลุ้นโปรดีกว่า
ใช่
ดีกว่า
ถูกต้อง
ลุ้นว่าจะซื้อทันไหม
วันนี้ ใช
ถูกต้องคือวันไหนที่มาตรงกับวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกต้องเป็นโปรหนักๆเพราะมันต้องดึงดูดความสนใจของแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ให้ได้เนาะวันนี้ใครดูอยู่ท่านผู้ชมวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับแล้วตรงกับวันหวยออกด้วยวันนี้เป็นโปรวันหวยออกพอดีพอดีของถูกมากและของแถมเยอะมากท่านผู้ชมให้แบบนี้ครับเวลาคนเราอายุมากขึ้นสิ่งที่มันตามมาคือศีรษะจรดปลายเท้ามันจะเสื่อมไปตามกาลเวลา
่ ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ ค่ะ
เช่นเวลาศีรษะเสื่อมโทษนะครับผมก็หลุดร่วงง่ายผิวเสื่อมมันก็จะมีริ้วรอยแล้วก็หนึ่งสิ่งที่มันเสื่อมแล้วมันแก้ไขยากมากคือบริเวณกระดูกข้อต่อหัวเข่าอันนี้สำคัญเนาะคุณพ่อคุณแม่แฟนรายการคุยแซ่บโชว์ใครดูน้องเบสอยู่และใครดูรายการค้างไว้อยู่ผมขออนุญาตถามแบบนี้เนาะเวลาเราอายุมากขึ้นครับเวลากระดูกข้อข้อต่อหัวเข่ามีปัญหาส่งผลต่อชีวิตประจำวันลำบากเนาะบางคนบ้านสองชั้นครับโทษนะครับต้องขึ้นลงบันไดบันได
ค่ะ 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 ค่ะ
ปวดและก็ทรมานเวลาหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่าจะนึกถึงแค่งาดำกับคอลลาเจนแต่หลายคนมองข้ามสาหร่ายสีแดงที่มีแอสตาซันทีนไปใครที่เคยศึกษาเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมจะรู้ว่าแอสตาซันทีนประโยชน์เยอะมากเอาประโยชน์แรกเลยนะครับแอสตาซันทีนมันช่วยลดการปวดบวมอักเสบบริเวณไหนครับข้อข้อต่อกระดูกและก็หัวเข่าดังนั้นใครลุกปวดนั่งปวดอยากให้ลองตัวสาหร่ายสีแดงดูผมย้ำเนาะตัวนี้มีส่วนประกอบหลักเป็นแอสตาซันทีนใครที่เคยศึกษาแอสตาซันทีนผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะรู้คุณสมบัติของแอสตาซันทีนอยู่แล้วช่วยเรื่องอะไรครับลดการปวดบวมอักเสบบริเวณไหนครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อข้อต่อกระดูกและก็หัวเข่าดังนั้นใครไม่เคยเปิดใจกินด้วยราคาอาจจะสูงวันนี้เป็นโปรตรงกับหวยออก
ค่ะ
สิบหก พฤษภาคมพอดีพอดีปกติหนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลครับเราขายอยู่หกร้อยบาทสองกล่องทั่วไปถ้าไม่ใช่วันหวยออกคือเราขายอยู่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทกินได้สองเดือนวันนี้เราปรับราคาจาก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหลือแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนและในงบ หนึ่งพัน บาทถ้วนใครที่ดูรายการอยู่แล้วโทรมาก่อนสัก
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสิบ ห้า นาที
ค่ะ
เรามีของแถมในงบ หนึ่งพัน บาทให้ด้วย เบิกของแถมและวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ใครเปิดคุยแซ่บโชว์ใครเปิดช่องวัน
อืม
ผมขออนุญาตแถมแบบนี้ครับ ให้สาหร่ายสีแดงที่มีแอสตาซันทีนเพิ่มกล่องที่ สาม และกล่องที่ สี่ เป็น สี่ กล่องจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาท ปกติย้ำนะ หนึ่ง กล่อง หกร้อย บาท มี สามสิบแคปซูลกินได้ หนึ่งเดือน
ค่ะ
สอง กล่องอย่างต่ำ หนึ่งพันสองร้อย บาท วันนี้ สอง กล่องปรับเหลือ พันหนึ่ง แล้วเพิ่มอีก สอง กล่องเป็น สี่ กล่องกินได้ สี่ เดือนจ่ายแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท แบบนี้คุ้มหรือไม่คุ้มครับถามทั้งสองท่าน
โอ้โหเยอะมากนะ
เยอะเนาะ
เยอะนะเยอะ
จริง
เยอะจริงๆ
มากๆนะ
แต่ถ้าบอกว่าในงบพันหนึ่งวันนี้วันหวยออกทั้งที มีของฝากก่อนจะไปลุ้นตัวเลขกัน
อ่าหนิงเชื่ออยู่แล้วว่า
เหมือนถูก
อ่ะ
พี่ปอมาพี่ปอไม่ให้แค่นี้แน่นอน
รางวัล
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราให้แบบนี้เฉพาะวันที่หนึ่งกับวัน
ค่ะ
วันที่สิบหกนะคะ
ที่สิบหก วันนี้ตรงกับ สิบหก พอดีพอดีขออนุญาตเบิกของและวางไว้ตรงนี้เลยครับ
มาเล
อ่
และขออนุญาตเบิ้
ย
า
ลอีกหนึ่งชุดมาเลยให้เฉพาะวันที่
ว้าว
อ่า
มีวันหวยออกนะครับหนึ่งกับสิบหกมาเข้ามาเลยครับ
เอาฝั่งนี้อีกโอ้โห
ให้อีก
ว้าว
ให้แบบนี้เลยครับ คือปกติจริงๆอ่ะถ้าทั่วไปแบบแจกจริงๆ เราให้หกขวด แต่วันนี้ตรงกับวันหวยออกเราเพิ่มให้อีกหกขวดเป็น
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
สิบสองขวด
อ่ะวางเลยไหมคะอ่ะขออนุญาต
ขวด อ่ะ ขออนุญาตครับอ่ะขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ครับอ่ะ
ขออนุญาตต้องเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
ดังนั้นใครที่ดูรายการอยู่ย้ำท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ปกติหนึ่งขวดคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ
ค่ะ
สิบสองขวดอย่างต่ำคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท
ค่ะ
วันนี้พูดง่ายๆครับ ขออนุญาตให้ฟรี
เอาง่ายๆว่าคุณผู้ชมค่ะเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยทั้งหมดไปเลย
ครับ อืม
โอ้โห
พันเดียว
พันเดียวโอ้
พันเดียวเพิ่มอีกหนึ่งอย่างครับ เราบริการส่งฟรีเราบริการเก็บเงินปลายทาง
อ่า
อุ้ยคุ้มมากเลยอะ
คุ้มไหมคุ้มจริงๆแต่ให้แจ้ง
คุ้มมากค่ะ
call center หนึ่งว่าเป็นโปรวันหวยออก และให้โทรก่อนสักบ่ายสองสิบห้านาที
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนที่ไปดูตัวเลขดูถ่ายทอดสดช่องอื่นๆเนาะในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล อยากให้ซื้อโปรนี้ก่อนเพราะว่าถ้าไม่ใช่วันหวยออก ไม่มีสิทธิ์ได้ของเยอะขนาดนี้
โอ้โหอันนี้เยอะจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกเยอะคุ้มมาก
เยอะจริงๆอ่ะ ใครสนใจขอเบอร์ขึ้นมาเลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือสแกนคิว
ค่ะ
อาร์ Code บริเวณหน้าจอ พาพี่หนิงพาบูมพาท่านผู้ชมครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับ
ค่ะ
วันนี้ใครเปิดคุยแซ่บโชว์ดูน้องเบสค้างไว้อยู่ผมขออนุญาตปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดหนึ่งเนาะหมดหน้าจอยืนยันว่าจ่ายแค่พันเดียวแต่ให้โทรก่อนสักบ่ายสองโมงกับอีกสิบห้านาที คุณได้แอตตาซันทีนครับมีส่วนช่วยเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อหัวเข่ารังนกผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักอรรถประโยชน์อยู่แล้วแหละช่วยบำรุงร่างกาย
ค่ะ
ใครที่ร่างกายไม่แข็งแรงร่างกายอ่อนแออยากให้รับประทานรังนกเพิ่มความสดชื่นและของเราเป็นรังนกแท้ด้วยครับหนึ่งขวดปกติหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแถมให้สิบสองขวด
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทหมดหน้าจอสิบหกชิ้นจ่ายแค่พันเดียวใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะครับหมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมากได้แอตตาซันทีนครับสาหร่ายสีแดงทั้งหมดสี่กล่องแล้วก็ได้รังนกอีกสิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดใครจดเบอร์ไม่ทันหรือตัดสินใจอยู่ทีมงานค้างเพจโปรหน่อยฝากพี่หนิงกับฝากบูมเชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่าโปรพันหนึ่งได้ของหมดหน้าจอมันคุ้มขนาดไหนสำหรับ
โอ้
คุ้มมาก
โห
คนดูคุยแซ่บ
ต้อง
คุ้ม
โชว์
รีบนะต้องรีบนะ
มาก
ก่อนของหมดนะ
ใช่เอา
ถูกต้องถูกต้อง
เออ
จริงๆ อันเนี้ยได้โปรนี้ไปยิ่งกว่าถูกหวยอีกอะ
ค่ะ
จริงจริงจริงดังนั้น
อ่ะถูกใครเปิดมาโชคดีเออ
ถูกต้องใครเก่งตัวเลขอยู่ใครกำลังลุ้นตัวเลขอยู่ท่านผู้ชมเหมือนที่บูมบอกหมดหน้าจอนี่พันหนึ่ง
ใช่
มันคุ้มมากกว่าถูกหวยอีกเนาะย้ำนะผู้ชมนะหมดหน้าจอพันหนึ่งครับคุณได้แอตตาซันทีนก่อนผมย้ำอรรถประโยชน์ของแอตตาซันทีนก่อนมันช่วยบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่าใครที่เคยกินพวกงาดำหรือกินคอลลาเจนอยู่แล้วอ่ะอยากให้ลองปรับมากินแอตตาซันทีนถ้าคุณกินแล้วมันยังไม่รู้สึกดีขึ้นเนาะลองปรับมากินแอตตาซันทีนเพราะแอตตาซันทีนครับมันช่วยเซลล์ในร่างกายให้มันแข็งแรงรวมไปถึงพวกกระดูกข้อข้อต่อหรือหัวเข่าสี่กล่องพันแล้วก็ให้รังนกอีกสิบสองขวดขวดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสิบสองขวด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทใครสนใจหมดหน้าจอพันหนึ่งบวกส่งฟรีครับเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือสแกน คิว อาร์ Code เนาะก่อนเปิดโปรรอบที่สองให้ดูส่วนประกอบของรังนกที่เราเอามาแถมนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
รังนกของเราย้ำท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่าเป็นรังนกแท้ย้ำว่าเป็นรังนกแท้ถ้าใครเคยสังเกตเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยหลายคนหยิบกระเช้ารังนกไปฝากช่วงน่าจริงแล้วช่วงปีใหม่หลายคนก็หยิบกระเช้ารังนกไปฝากเช่นเดียวกันรังนกที่ดีต้องเป็นรังนกแท้ของเราจดแจ้งเป็นรังนกแท้ดังนั้นมาตรฐานไม่ต้องพูดถึงครับเพราะเราออกจากโรงงานระดับมหาชนและรังนกของเราใส่ทั้งนานะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและก็ใส่คอลลาเจนลงไปด้วยปกติหนึ่งขวดใครกินรังนกไซส์แบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อ่านี่กินเป็นประจำร้อยยี่สิบนะเออ
น่า ใช่ร้อยร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นเรื่องปกติครับสิบสองขวดอย่างต่ำ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทแต่วันนี้ไม่คิดมูลค่าแถมให้ฟรีเฉพาะวันหวยออกและทั้งหมดทั้งมวลเราบริการส่งฟรีอ่ะขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเต็มหน้าจอเลยครับอย่างท่านผู้ชมวันนี้หมดหน้าจอจำไม่ง่ายคุณจ่ายแค่พันเดียวครับได้สาหร่ายสีแดงที่มีแอตตาซันทีนเป็นส่วนประกอบหลักเนาะบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่าโดยเฉพาะสี่กล่องกินได้สี่เดือนครับหนึ่งกล่องสามสิบแคปซูลสี่กล่องกินได้สี่เดือนยาวๆครับและผมให้รังนกบำรุงร่างกายเพิ่มอีกสิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งได้ของสิบหกชิ้นบวกส่งฟรีใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดย้ำนะครับหมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมากคุณจ่ายพันเดียวครับได้แอตตาซันทีนสี่กล่องรังนกอีกสิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปด
พี่ปอแล้วถ้ามีคนเขาบอกเขาซื้อทีสองสามสี่ชุดแต่พี่ปอต้องมีของแถมเพิ่มอีกเปล่า
ครับผม มีของแถมให้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาตอุบของแถมไว้ก่อน
อ่า อ่า
และใครอยากได้สองชุดเหมือนที่พี่หนิงทักอ่ะเดี๋ยวเรามีของแถมพิเศษให้
อ้าว
แต่ย้ำท่านผู้ชมก่อนพันหนึ่งคือแอตตาซันทีนบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่ารังนกอีกสิบสองขวดเนาะเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดให้ดูโรงงานของเราที่หนึ่งก่อนเปิดโปรรอบรอบสุดท้ายเนาะผมมาจากโรงงานเองในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนโรงงานของเราเป็นมหาชนเราจึงทำราคาแบบนี้ได้ไม่ใช่โรงงานมาเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาแบบนี้เนาะอ่ะขอโปรรอบที่สามและขอโปรแบบมีสองชุดเตรียมไว้เลยเนาะย้ำก่อนแบบชุดแรกก่อนคุณได้แอตตาซันทีนครับบรรเทาอาการปวดบวมอักเสบบริเวณข้อข้อต่อหัวเข่าสี่กล่องแล้วก็รังนกฟรีสิบสองขวดหมดหน้าจอพันหนึ่งครับศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดพี่หนิงถามว่าถ้าเบิ้ลสองชุดได้อะไรใครเบิ้ลสองชุดมีงาดำให้กินฟรีอีกสามกล่อง
อ่า
หนึ่งชุด หนึ่งพัน แอตตาซันทีนสี่กล่องรังนกสิบสองขวดเบิ้ลสองชุดทุกอย่างคูณสองและให้งาดำเพิ่มอีกสามกล่องผมย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกับโปรวันหวยออกและขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันตัวเลขครับ
อ่าขอบคุณมากค่ะพี่ปอ
เลิศมากขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณพี่หนิงขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ปอค่
บูมขอบคุณ
ต้องบอกว่าโป
ะ
ท่านผู้ชม
รโมชั่นดีๆแบบ
ขอบคุณนะค
ครับ
นี้ก็รีบๆซื้อกันเลยนะคุณผู้ชมค่ะแล้ววันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับวันหวยออกด้วยนะคะแล้วเวลาหมดลงแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ